นานายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ หลังร่วมทริปนิวยอร์กกับนางเอกสาวคนนี้ ใช้ชีวิตอยู่นิวยอร์กมาสักพักแล้วสำหรับครอบครัวของนานาไลบีนา กับเวไทเทเนียม ที่พาลูกชายลูกสาวฝาแฝดไปด้วย โดยพี่ๆแฟนคลับจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังทราบว่าแม่นานาตอนนี้ก็ได้เจอกับปางกันนาดัน วงขจรไกล หรือเลดี้ปางและทั้งคู่ก็ได้เที่ยวด้วยกันหลายๆที่เลยและหลังจากที่แม่นานาได้เที่ยวอยู่กับเลดี้ปาง เธอถึงกับโพสต์ภาพคู่พร้อมกับบอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเลดี้ของแม่ งานนี้ถือว่าเป็นคำชมที่การันตีได้เลยว่าสาวเลดี้ปาง เขามีพร้อมทั้งรูปร่าง หน้าตาและความสามารถ ใครอยู่ด้วยก็แฮปปี้ ไม่แปลกใจทำไมมีแฟนคลับเหนียวแน่นขนาดนี้